เอาให้แม่พันธุ์เพิ่นเราบูชา บอกเทวดาให้รับเด้อให้สิป้อนได้บัด
ครับนี่เป็นการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
เอาตัวนี้
ของฮีตสิบสองคองสิบสี่ของจารีตประเพณีทางอีสานนะครับ
ตัวนี้ป้อนทหารเนี่ย อ่ะไอ้สิป้อนตัวนี้ เอาป้อน ตัวนี้ป้อน
เอ่อซึ่งมีงานมงคลต่างๆนะครับก็มีการสู่ขวัญบ่ว่างานบ้าน เอ่อ งานแต่งงานนะฮะซึ่งเป็นงานสิริมงคลนะทางอีสานเพิ่นได้ปฏิบัติ เอ่ออยู่ตลอดนะฮะถือว่านี่เป็นงานสู่ขวัญในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งหมู่บ้านเพิ่นเอ่อนี่เป็นลูกเป็นหลานนะฮะเพิ่นออกจากทหารมานะครับ อะไรได้มีการบายศรีสู่ขวัญนะครับอ่าผมพาพี่พาน้องบ่าวจ่อยหลุมอีสานนะครับ มาเบิ่งประเพณีฮีตสิบสองของสิบสี่ อ่ามีปราชญ์นะฮะปราชญ์อีสานแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับเพิ่นก็ได้มา ทำการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
อันนี้อ่าถือว่าตอนนี้ถือว่าไทยครอบครัว ไทยครอบครัวของทหารทศพร ของ
ครับก็พาพี่พาน้องเบิ่งนะเบิ่งภาพต่างๆนะครับ
พ่อใหญ่จร รองามอยู่ครับ
เอ่องาน
งามแห้งงามงามตัวนี้
อีสานเฮาสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับเอ่อบ่ว่าสิเป็นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่
แต่ว่าอันของทหารผ่านเพิ่นเพิ่นสวงเพิ่นสบายใจเพิ่นตัวหนึ่งต่างหาก
หรืองานสิริมงคลต่างๆนะครับที่มี
ตัวนี้งาม ของครอบครัวอ่าของครอบครัว
เอ่อเกี่ยวกับอ่าความเชื่อถือนะฮะความเชื่อถือของพี่ของน้องทางอีสานเฮานะครับ ซึ่งมีปราชญ์อ่าเพิ่นเป็นปราชญ์หมู่บ้านนะฮะซึ่งเดินทางมาจาก
ซึ่งทำการบายศรีสู่ขวัญ ไอ ทหารทศพร ได้ รับใช้ชาติกลับออกมาโดยสมบูรณ์ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทุกอย่างญาติพี่น้องซึ่งบิดามารดา ตลอดวงศาคณาญาติจึงได้ทำขวัญให้ อดีตทหารนะครับถือว่าเป็นอดีตทหาร ทศพรใจใสได้รับใช้ชาติอย่างสมบูรณ์แบบ ได้จบมาอย่างสมบูรณ์ เป็นเวลาสองปี ออกมาโดยแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้ญาติพี่น้องจึงได้ร่วมใจกันทำการบายศรีสู่ขวัญ ทำขวัญให้ ลูกหลานผู้ไปรับใช้ชาติมา ก็จึงได้พิธีทางอีสานบ้านเฮาจึงได้เกิดขึ้นครับมื้อนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วต่อไปกับพี่น้องจะเป็นขั้นตอนพี่น้อง ผูกแขน ทำขวัญให้กำลังใจกับลูกหลานที่ได้รับใช้ชาติออกมาอย่างสมบูรณ์ก็คงจะมีแค่นี้ครับผม
เป็นประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ของประเพณีอีสานบ่ครับ
ครับผมประเพณีทางอีสานเฮานะครับบ่ว่าจะเดินทางไปก็ต้อง มีการทำขวัญ ให้กำลังใจเมื่อจบจากการรับใช้ชาติแบบสมบูรณ์แบบแล้ว บ่ได้หลบหนีทหาร สมบูรณ์แบบแล้วกลับมาก็ต้องพี่น้องกับทำขวัญให้กำลังใจว่า สมกับชายชาตรีได้ไปรับใช้ชาติ สมบูรณ์แบบแล้วจึงได้มาทำขวัญให้อีกที่หนึ่งเพื่อการเรียกขวัญอาจจะไปตกค้างอยู่กองร้อยค่ายทหารหรือสถานที่ต่างๆให้กลับมาอยู่น้ำพอน้ำแม่ สร้างเนื้อสร้างตัวมีครอบครัวให้สมบูรณ์ และก็ แคล้วคลาดแล้วนะครับถือว่าปลอดภัยพี่น้องจึงได้ มาร่วมใจกันทำขวัญให้ลูกหลานนะครับ
ครับนี่คือปราชญ์นะฮะเป็นปราชญ์ของชุมชนปราชญ์ของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเพิ่นมาประกอบพิธีทางด้านบายศรีสู่ขวัญนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลานผู้ที่เดินทางออกจากไปปฏิบัติหน้าที่ฮะออกจากทหารเป็นเวลาสองปีนะฮะถือว่า เอ่อ ได้ปฏิบัติหน้าที่สำเร็จนะตามที่ทางราชการเพิ่นได้กำหนดอ่าพี่น้องเขามาผูกแขนเลยนะครับบัดนี้นะฮะนี่เป็นการบายศรีสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการผูกแขนนะ ให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนนะอ่ามีพ่อใหญ่แม่ใหญ่อ่ามีปู่ตายาย อ่าในชุมชนนะครับ อ่านี่เป็นประเพณีที่เฮาคือปฏิบัติมานะยี่สิบสองของสิบสี่ตามประเพณีอีสานนะครับแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านก็มีปราชญ์อ่าผู้เสียถือนะให้ความเคารพนับถือกับชุมชนเป็นอย่างดีนะนี่เห็นพี่เห็นน้องเดินทางเข้ามาอ่าผูกผูกผูกอ่าซอยกันผูกอ่าซอยกันผูกอ่าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อนะอ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ย่าตายาย นะครับหลายๆท่านนะครับ อันนี้ก็ พี่น้องที่เห็นนะอ่าเห็นเป็นพาน อ่าอันสวยงามนะครับ อ่าผูกผูกผูกอ่าซอยกันเข้ามาซอยกันเข้ามานะครับอยู่ทางนอกเข้ามาเด้อนะครับเอิ้นเอาขวัญมา เออเอิ้นเอาขวัญมาอ่านี่นะครับผมนำพี่นำน้องเข้าสู่ประเพณีนะของจารีตประเพณีทางอีสานเฮาถือปฏิบัติ กันมาตลอดนะฮะบ่าวจ่อยลูกอีสานนะฮะพี่น้อง สนอกสนใจงานประเพณีต่างๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ่าวจ่อยลูกอีสานนะฮะนำ YouTube ไม่พี่น้อง อ่าพกพกอ่า นี่แหละครับคือบุคคลที่ไปปฏิบัติหน้าที่ทางด้านรับใช้ชาติทางด้านทหารมานะเป็นเวลาสองปีนะอยู่ดีมีแห้งนะถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องทางอีสาน ประเพณีประเพณีประเพณีหนึ่งประเพณีหนึ่งนะฮะที่ผมนำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้รับทราบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อนะครับบ่าวจ่อยลูกอีสาน จะนำคลิปดีๆเกี่ยวกับประเพณีอันดีงามของพี่น้องทางอีสานมาให้พี่ให้น้อง ติดตามนะสำหรับ คลิปนี้นะก็ขอกราบขอบพระคุณทาง ปราชญ์นะคุณพ่อใหญ่วันดีศรีหานามซึ่งเป็นปราชญ์ในเขตอำเภอชุมชนของจังหวัดยโสธรนะฮะเพิ่นเป็นผู้ประกอบพิธีก็ขออนุญาต นำพาพี่น้องเข้าสู่ประเพณีนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อนะครับขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะฮะขอติดตามคลิปใหม่นะที่ผมบ่าวจ่อยลูกอีสานจะนำ เสนอพี่เสนอน้องนะฮะขอโอกาสสวัสดีครับ